นะพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจากสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรี
แต่เสมอไม่ดี
ในลำดับต่อไปนะ สามใบเถานะครับได้ประตู จาก สำหรับทัพกระ ผู้เล่นหมายเลข91 จันทบุรี เอฟซี ได้ประตูที่4จาก จันทบุรี เอฟซี ขอทำการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ 4-2ครับ คุณภาพนะทีมผู้เล่นทั้งสองทีมครับสู้กันในหน้าเวลานี้นะครับ